สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที กันแล้วนะครับ ในเวลาค่ำๆดีๆแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆในแวดวงบันเทิงรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมมาฝากกันอย่างหลากหลาย ตามชื่อของรายการเลยครับ แต่สำหรับข่าวแรกนี้ขอเริ่มด้วยข่าวที่น่ายินดีและภาคภูมิใจยิ่งสำหรับคนไทย และประเทศไทยกับการคว้าแชมป์โลกการจัดสวนมาครองได้อีกครั้ง เป็นสมัยที่ หก ติดต่อกันของสวนนงนุชพัทยาครับ
ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังจริงๆเลยนะคะสำหรับทีมงานของสวนนงนุชพัทยาที่นำความสวยงามของดอกไม้ไทยสถาปัตยกรรมศิลปวัฒนธรรมของไทยและฝีมืออันประณีตวิจิตรที่อยู่ในสายเลือดคนไทยไปผงาดบนเวทีระดับโลกอย่างสง่างามอีกครั้งกับการคว้าแชมป์โลกการจัดสวนหรือเหรียญทองในงานไม้ดอกไม้ประดับที่เก่าแก่ยิ่งใหญ่และโด่งดังที่สุดในโลก Chelsea Flower Show ที่อังกฤษมาได้อีกครั้งติดต่อกันเป็นปีที่หกแล้วล่ะค่ะซึ่งแต่ละปีผลงานการจัดสวนโดยสวนนงนุชของไทยก็ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวชมงานอย่างมากทุกปีแม้กระทั่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองในปีนี้ก็ยังเสด็จพระราชดำเนินนอกเส้นทางเพื่อมาทอดพระเนตรสวนของไทยพร้อมมีพระราชปฏิสัมพันธ์กับผู้อำนวยการสวนนงนุชกำพลตันสัจจาว่าสวนของไทยสวยมากๆและพระองค์ก็ทรงชื่นชอบดอกกล้วยไม้ของไทยมากๆด้วยค่ะ โดยในปีนี้ทางสวนนงนุชก็ได้จัดสวนประกวดภายใต้แนวคิดประเทศไทยดินแดนแห่งพุทธศาสนา Thailand Land of Buddhism นำเสนอให้เห็นถึงความผูกพันความเลื่อมใสของคนไทยที่มีต่อศาสนาพุทธจนเกิดเป็นงานศิลปะประติมากรรมและสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามเต็มไปด้วยจิตวิญญาณมากมายไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลกอย่างพระพุทธชินราชรูปปั้นยักษ์ผู้พิทักษ์ศาสนสถาน พญานาคผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาตามพุทธประวัติหงส์สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และเสมาสิ่งแสดงขอบเขตการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์วัดสถาปัตยกรรมอันงดงามที่อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนเจดีย์สำคัญสำคัญจากทั้งสี่ภาคของไทยรวมถึงหอระฆังหอกลองเณรที่สื่อถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาและอีกมากมายซึ่งร้อยเรียงเชื่อมโยงกันด้วยดอกกล้วยไม้ไทยที่จัดตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามลงตัวตรึงใจผู้คนที่ได้เห็นได้ชมจนคว้าแชมป์โลกสมัยที่หกมาครองได้สำเร็จค่ะ โดยก่อนหน้านี้ผลงานการจัดสวนของสวนนงนุชพัทยาตัวแทนประเทศไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองหรือแชมป์โลกการจัดสวนมาครองได้ถึงห้าปีติดต่อกันมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือคริสตศักราช สองพันสิบ เลยแหละค่ะด้วยแนวคิดที่สื่อถึงศิลปวัฒนธรรมอันลึกซึ้งงดงามของไทยความสวยงามของดอกไม้ไทยความประณีตละเอียดอ่อนวิจิตรบรรจงในฝีมือของคนไทยซึ่งทีมงานของสวนนงนุชพัทยาก็จะนำเหรียญรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้กลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ
ก็ต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีจริงๆด้วยนะครับกับสวนนงนุชพัทยาจากเรื่องของความสวยงามของดอกไม้สถาปัตยกรรมความเป็นไทยก็ไปเติมความสุนทรีกับความสุขกับเสียงเพลงกันบ้างนะครับกับมหกรรมคอนเสิร์ตรวมศิลปินลูกทุ่งครั้งใหญ่อย่างเจ็ดสิบแปดปีตำนานสายน้ำชลธีธารทองครับ
ยิ่งใหญ่และคับคั่งไปด้วยศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งชั้นนำหลากหลายรุ่นจากทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า ห้าสิบ ชีวิตร่วมกันขับขานและสร้างตำนานคอนเสิร์ตการกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งใหญ่เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานเผยแพร่มรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระองค์ท่านผู้ทรงเป็นวิสิตศิลปินผ่านบทเพลงลูกทุ่งมากมายพร้อมฉลองอายุ เจ็ดสิบแปด ปีครูเพลงลูกทุ่งคนดังผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องหลายๆคนอย่างอาจารย์ชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใน เจ็ดสิบแปด ปีตำนานแห่งสายน้ำชลธีธารทองซึ่งแน่นอนก็ต้องนำโดยเจ้าของคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่มาพร้อมกับผลงานเพลงล่าสุดที่นำมาร้องมาขับกล่อมให้แฟนๆได้ฟังเป็นครั้งแรกอย่างเงินสั่งมา ก่อนจะตามด้วยเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ร่วมวงการเพลงลูกทุ่งไทยอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเหล่าศิลปินแห่งชาติทั้งราชินีลูกทุ่งไทยแม่ผ่องศรีวรนุช แม่ขวัญจิตศรีประจันกับการแสดงพื้นบ้านอย่างเพลงอีแซวที่มีเสน่ห์และก็ให้อารมณ์ไปอีกแบบ ชายเมืองสิงห์ที่ถึงแม้สุขภาพไม่ค่อยดีนะแต่ด้วยหัวใจที่รักในเพลงลูกทุ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง นักร้องลูกทุ่งผู้ประยุกต์เพลงพื้นบ้านผสมผสานกับดนตรีลูกทุ่งไทยได้อย่างหลากหลายชินกรไกรลาศ ศิลปินลูกศิษย์ที่เคยร่วมงานกับอาจารย์ชลธีธารทองต่างก็มาถ่ายทอดบทเพลงผ่านน้ำเสียงเพราะๆจากฝีมือการประพันธ์ของอาจารย์ชลธีอย่างสิรินทรานิยากร ต่ายอรไทย สุนารีราชสีมา เอิ้นขวัญวรัญญาที่ควงคู่มากับสาวเสียงเหน่อปาวลีพรพิมล รวมถึงนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานฝนธนสุนทรในบทเพลงความหมายดีๆอย่างพระเทพของชาวไทย นักร้องหญิงร่างอวบไฮอภพรนครสวรรค์กับเพลงดังที่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเชฟบะ และอีกเพียบ ขณะที่นักร้องฝ่ายชายก็มีหลากหลายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นนักร้องรุ่นใหญ่อย่างเพลินพรมแดน สดใสรุ่งโพทอง นักร้องลูกทุ่งอีสานเงินล้านมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่มากับเพลงดังสร้างชื่อเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสั่งนางเพลงนี้ พระเอกลิเกเสียงแหบเสน่ห์กุ้งสุธิราชที่มาอ้อนแม่ยกด้วยเพลงกินอะไรถึงได้สวย ชยามิตรชัยกับเพลงความหมายดีๆที่สื่อถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงที่มีต่อประสงค์นิกรและผืนแผ่นดินไทยอย่างองค์เดียวในโลกที่ก็เรียกมาลัยน้ำใจจากแม่ยกได้ไม่น้อย
โลกนี้มีเพียงองค์เดียว
แต่ที่ได้เสียงปรบมือจนสนั่นหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็คงเป็นการปรากฏตัวของเจ้าชายวงการเพลงลูกทุ่งไทยก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีในหลากเพลงหลายจังหวะซึ่งก็ยังคงจัดเต็มทั้งโชว์เสื้อผ้าหน้าผมแบบไม่ให้เสียชื่อเลยละค่ะ
มีทั้งความสวยงามของดอกไม้ สถาปัตยกรรมไทย และเสียงเพลงคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้ว ก็ไปต่อกันด้วยความสวยงามของสาวไทย ผู้ครองมงกุฎจากเวที Miss Grand Thailand สองพันสิบห้า ครับ
พกพาความสวยความงาม ทั้งรูปร่างและหน้าตา สมกับเป็นแชมป์จากเวทีประกวดความงามเวทีใหญ่อีกหนึ่งเวทีของไทย Miss Grand Thailand สองพันสิบห้า จริง ๆ เลยนะคะสำหรับสี่สาวงามที่เพิ่งผ่านเวทีประกวดไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมสดๆ ร้อนๆ นำทีมโดยน้องปอไหมรัติกรขุนโสม เจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันสิบห้า ที่เดินทางมาขอบคุณแฟน ๆ รายการ และทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที กันแบบถึงที่ ที่ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์พร้อมประชาสัมพันธ์ สนับสนุน และเผยแพร่ข่าวสารมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากนี้พวกเธอก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดความงามบนเวทีระดับโลกหลากหลายเวที ทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงปลายปีนี้ต่อไปค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ของเราในวันนี้นะครับ ส่วนตอนนี้คงต้องลากันไปก่อน กลับมาพบกันใหม่และติดตามเรานะครับในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้วันนี้สวัสดีครับ